สวัสดีครับ ผม Ped เอง <laughs> วันนี้เราก็ไปอยู่กับการรีวิว anime กับ anime ฤดูหนาวปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งตอนแรกผมไม่คิดนะครับว่า โอ้โห ซีซั่นที่แล้วเนี่ยมีแต่ anime เดือดๆทั้งนั้นเลย ซีซั่นนี้เนี่ยจะมีอะไรดูหรือเปล่านะ แต่ไม่ไม่ ไม่ ซีซั่นนี้ก็ยังมี anime น่าดูอยู่นะครับ แล้วก็ไม่ใช่น้อยๆเยอะด้วย เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลย เริ่มมาที่เรื่องแรกโทเดโมสกิลเดอิเซไคโฮรุเมชิหรือชื่อไทยก็คือ skill สุดพิสดารกับมื้ออาหารต่างโลก แนวเรื่อง ต่างโลก ใช้ชีวิตชิวๆทำอาหาร เรื่องย่อ มุโคดะ พนักงานเงินเดือนธรรมดาได้ถูกอัญเชิญมาต่างโลกพร้อมกับคนอื่นๆ แต่ skill ของเขากลับกลายเป็น skill เน็ตซูเปอร์หรือถ้าแปลง่ายๆก็คือ skill ช้อปปิ้งออนไลน์ Shopee Lazada แต่เป็นแบบด่วนถึงใจเพียงแค่จ่ายตังค์ของก็มาถึง แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นครับ เพราะว่าปาร์ตี้นี้เขาจะไปปราบจอมมารไม่ได้มาซื้อของขายของกัน มุโคดะบอกว่า skill ของเขาไปช่วยผู้กล้าปราบจอมมารไม่ได้ จึงขอแยกทางมาใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อย ซึ่งพระราชาก็ยอม ใจดีจังแฮะ โดยเป้าหมายของมุโคดะก็คือการขายของและไปเที่ยวในเมืองต่างๆ เพราะเขามาต่างโลกทั้งทีนี่ จะให้ตั้งร้านขายของที่เดิมก็น่าเสียดาย เขาจึงคิดจะออกเดินทางและขายของไปด้วย และเมื่อเขาลองทำอาหารจากโลกเก่า และมาเทียบกับโลกนี้ดู ก็ถือว่าอาหารของเขาอร่อยขั้นเทพ อาหารญี่ปุ่นนี่มันอร่อยจริงๆ แต่สู้ยำไทยไม่ได้หรอกนะ <laughs> ความรู้สึกหลังดู ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สนุกเกินคาดเลยนะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากเลย พระเอกเดินชิวๆในต่างโลก และพระเอกก็ไม่ได้เก่งเทพแบบต่อยมังกรทีเดียวตัวแตก หรือว่ามีนางเอกนมตูมมาหา เรื่องนี้มันก็แค่พระเอกออกเดินทางนั่งทำอาหาร แล้วก็ศึกษาต่างโลกแบบว่า เออ เขาใช้ชีวิตอะไรกัน เขากินอะไรกันนะ ค้าขายแบบไหน กิลด์นักผจญภัยคืออะไร แต่การดำเนินเรื่องก็ไม่น่าเบื่อแถมสนุกอีกต่างหาก ก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าสตูดิโอใหญ่อย่างแมปป้าเนี่ยมาทำเรื่องนี้ โดยเรื่องนี้ตอนปกติก็ภาพธรรมดาไม่สวยอะไรมาก แต่เมื่อถึงเวลาอาหารแล้วก็โอ้โห โคตรละเอียดโคตรน่ากินเลย เนื้อนี่แบบอ๋อยังฉ่ำแค่ผัดผักยังโคตรน่ากินเลย ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทางมิวไทยแลนด์ไอฉีอี้และบิลิบิลิ เรื่องต่อมาเบลิยะไซโตซังอิเซไคนิอิคุหรือชื่อไทยก็คือ ช่างฝีมือไซโต้ไปต่างโลก แนวเรื่อง ต่างโลก ตลกตอนสั้นๆ เรื่องย่อไซโต้อาชีพช่างทั่วไปได้มาต่างโลก skill โกงก็ไม่มี พลังเวทก็ไม่มี ไม่มีพลังโกงหาอะไรเลย แต่สิ่งที่เขามีก็คือ ความสามารถช่างจิปาถะ สะเดาะกร ซ่อมของเย็บกระเป๋า เขาได้จับปาร์ตี้ลงดานหาเงินกับเหล่านักผจญภัย ราเอลซ่า นักรบเกาะหญิง ราฟา ทูตจอมขี้งก และมอลล็อก สุดยอดจอมเวท แต่ขี้ลืม แต่เรื่องนั้นมันก็แค่เกริ่นนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือการ์ตูนแก๊กเน้นตลกโปกฮาตั้งแต่มุกเด็กๆ ยันมุกใต้สะดือ แต่หลังๆก็มีดราม่าจริงจังกับอดีตสุด dark นะครับ ความรู้สึกหลังดู ก็เป็นการ์ตูนตลกที่ผมรอมานานแล้วนะครับ และก็เป็นตลกที่ขำด้วย เพราะปกติเนี่ยการ์ตูนตลกหลังๆเนี่ยผมยังไม่ค่อยขำเท่าไหร่ อย่างมากก็แค่อมยิ้ม แต่เรื่องนี้ฮาจริงๆครับ อย่างตอนหนึ่งก็จะมีมุกสัปดนแบบว่า หน่วยวัดของต่างโลกเนี่ยคืออะไรเหรอ อ๋อ มันมีชื่อว่ามาเดเลกะ ส่วนที่มาน่ะเหรอ เมื่อนานมาแล้ว มีราชาองค์หนึ่ง หำยาวจนมีชื่อเสียง พระราชาภูมิใจในหำตัวเองมาก ไม่ใส่เสื้อผ้า เดินโทงเทง และปั๊มลูกเป็นร้อยเป็นพันคน นักวิชาการเห็นถูกอกถูกใจ เอามาตั้งเป็นชื่อหน่วยวัด แบบ what the fuck อะไรวะเนี่ย คือเรื่องเล่าสัปดนแล้วพระเอกมันก็ยังเอามาเทียบกับขนาดตัวทูตอีกบอกว่า ว้าว ยาวจังเลย ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง เอ เอส พี แต่ต้องสมัครสมาชิกนะ ไอฉีอี้และบิลิบิลิ เรื่องต่อมา Nier Automata หนึ่งจุดหนึ่ง เอ แนวเรื่อง การ์ตูนที่ทำมาจากเกม หุ่นยนต์ ปรัชญา และโลกล่มสลาย เรื่องย่อ วิกฤตโลกล่มสลาย โลกแหก โลกบึ้ม โลก ชิบหายวายวอดกันหมด โลกไม่ได้ระเบิดไปไหน แต่โลกล่มสลายจากการลุกลานของกลุ่มแอนดรอยยึดโลก มนุษย์จึงต้องลี้ภัยไปที่อื่น แต่ก็ยังอยากกลับมาอยู่ดี หลายพันปีต่อมามนุษย์ได้สร้างหุ่นยนต์เอาไว้ต่อกรกับพวกแอนดรอยพวกนั้น โดยมีชื่อเรียกว่าหน่วยยอฮา โดยมีจุดประสงค์อย่างเดียวก็คือ ยึดครองโลก หมายถึงยึดโลกกลับมาให้มนุษย์ ตัดมาที่ตัวเอก หุ่นยนต์ปฏิบัติการ ทู บี และหุ่นยนต์สอดแนม ไนน์ เอส ต้องร่วมมือการทำเป้าหมายของมนุษยชาติให้สำเร็จ ทำลายล้างเหล่าแอนดรอยให้สิ้นซาก ความรู้สึกหลังดู นี่ก็เป็นอนิเมะจากเกมที่น่าสนใจมากนะครับ และมีทุนหนาอีกเรื่องหนึ่งเลย ทั้งภาพสวยแบบหูตาแตก ฉากแอคชั่นที่โคตรพริ้ว นักพากย์ชั้นแนวหน้าในเรื่องโคตรดีและ นายเอสปากสีชมพู เอิ่มทำไมตัวละครชายมันปากสีชมพูด้วย แต่ช่างมันเถอะครับ เพราะยังไงองค์รวมเรื่องนี้ก็โคตรดีอยู่ดี โดยถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เล่นเกมนี้แต่ผมก็ไปดูสรุปเนื้อเรื่องมาแล้วนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องนี้มันแบบโอ้โหล้ำมาก และยิ่งได้สตูดิโอแบบ เอ วัน อย่างเงี้ย และคุณภาพงานอย่างเงี้ยแบบโอ้โห นี่คือแบบอนิเมะแบบโคตรคุณภาพเลย ยังไงผมก็แนะนำให้ดูครับ แต่สิ่งที่ผมแปลกใจอย่างหนึ่งก็คือทำไมอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยกระแสมันไม่ค่อยมีคนพูดถึงเลย หรือว่าเขาไม่โปรโมทกันเหรอ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Prime Video และ Bilibili เรื่องต่อมา ราชาวีรชนเกิดใหม่เพื่อขัดเกลาวิถีต่อสู้ และกลายเป็นอัศวินฝึกหัดที่แกร่งที่สุดในโลก ชื่อโคตรยาว แนวเรื่องแฟนตาซี คนโคตรเทพกลับมาเกิดใหม่ เรื่องย่อ อิงกฤษราชาโคตรเทพได้แก่ตาย คำขอสุดท้ายคือเขาอยากเกิดใหม่ เทวดาจึงบอกว่า จัดไป เขาเกิดใหม่แต่เขาเกิดใหม่กลายเป็นเด็กผู้หญิง มีชื่อว่าคริส ราชาก็ลืมนึกถึงเหมือนกันว่า อ้าวเกิดใหม่แต่เปลี่ยนเพศ แต่ไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าอดีตเขาจะเทพแค่ไหน แต่เกิดใหม่เขาก็ไม่ได้เทพเหมือนเดิม แต่ก็เทพอยู่ดี ทำให้เขาดีใจเพราะเขาสามารถฝึกฝนตัวเองให้เก่งขึ้นไปได้ และเนื่องจากเขาอยากใช้ชีวิตอิสระ ถ้าคนอื่นรู้ความจริงว่าเขาเก่งเทพ ก็อาจจะมีชะตากรรมแบบเดียวกับชาติก่อน ที่ต้องมีภาระสู้ปกป้องบ้านเมือง คริสจึงไม่ได้อยากโชว์เทพมากนะ ความรู้สึกหลังดู ก็เป็นเรื่องเกิดใหม่โคตรเทพอีกแล้ว แต่เพราะว่าตัวเอกสลับเพศเป็นผู้หญิง ข้อดีก็คือ ไม่ต้องห่วงเรื่องฮาเร็มครับ น่าจะไม่มี ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะดำเนินตามสูตร แต่ตัวเอกก็ไม่ได้ทำตัวน่ารำคาญ ก็สามารถดูได้เรื่อยๆนะครับ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง มิวไทยแลนด์ อ้ายฉีอี้ และบิลิบิลิ เรื่องต่อมาไซโคโอเมลจิโนอิเซไคเทนเซคิ หรือชื่อไทยก็คือ องเมลจิที่แข็งแกร่งที่สุด แนวเรื่องคนเก่งกับคนเก่งเหรอ คนเก่งกลับมาเกิดใหม่ แฟนตาซี พระเอกเทพ เรื่องย่อในโลกที่มีทูตผีปีศาจออกมาอาละวาด ผู้ที่มีหน้าที่ปราบสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นก็คือ องเมลจิ โดยพระเอกก็คือองเมลจิที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ด้วยกลอุบายของมนุษย์กากนูบทำให้เขาตายห่า โดยก่อนตายพระเอกก็ได้ร่ายเวทเกิดใหม่ให้กับตัวเอง พระเอกเกิดใหม่ในโลกที่มีเวทมนต์แทน ซึ่งพระเอกก็ไม่มีเวทมนต์ แต่เขาก็ยังมีคาถาอาคมอยู่ นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของเขา เขาเกิดใหม่มีชื่อว่าเซกะ และเขาก็ตั้งใจว่าชาตินี้เขาจะทำตัวฉลาดไม่โดนดักควายอีกแล้ว ความรู้สึกหลังดู ก็เป็นเรื่องพล็อตแนวโคตรซ้ำเลยนะครับ แต่การดำเนินเรื่องนี้กลับน่าสนใจ และทุกตัวละครก็ดูมีเหตุมีผล ผู้หญิงคนรับใช้ที่รักพระเอกตามสูตร แต่ก็มีความคิดเป็นของตัวเอง สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ไม่ใช่งอมืองอเท้ารอพระเอกช่วยอย่างเดียว ก็เป็นเรื่องพล็อตตามสูตรนะครับ แต่ทำไมสนุกจัง ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทางบิลิบิลิ เรื่องต่อมา โมโนโนะกาตาลิ หรือชื่อไทยก็คือ มหาเนตรผู้พิทักษ์ แนวเรื่อง โลกที่มีปีศาจ การปราบปีศาจ เรื่องย่อซึโคโมกามิ วิญญาณร้ายรูปร่างมนุษย์ บ้างก็อยู่อย่างสันติ บ้างก็ทำลายผู้คน ไซโนเมะก็เปรียบดั่งตำรวจตามจับซึโคโมกามิที่ชั่วร้าย พระเอกเฮียวมะ อดีตเคยโดนซึโคโมกามิหลอกฆ่า คนรู้จัก เขาจึงแค้นมาก ไม่มีละเว้น เข้าไปกระทืบลูกเดียวไม่มีสติไม่มีเจรจาฆ่าแม่ง ปู่ของเขาเห็นเฮียวมะทำงานก็บอกว่า โอ้ชักไม่ได้เรื่องแล้ว จึงส่งไปดัดนิสัยที่อีกตระกูลหนึ่ง โดยที่ตระกูลนั้นจะมีซึโมคามิที่เป็นมิตร และพระเอกก็ต้องเข้าใจซึโมคามิขึ้นมาด้วย โอ้ย ชื่อเรียกยากแท้ ความรู้สึกหลังดู ก็เป็นเรื่องที่ภาพสวย แต่ลายเส้นเหมือนการ์ตูนเก่าๆ ถึงแม้ว่าพระเอกจะนิสัยเหมือนการ์ตูนเมื่อสิบปีที่แล้ว ที่เถนตรงรักความยุติธรรม แต่เขาก็ไม่ได้ทำตัวน่ารำคาญหรือโลกสวยจนเกินไป รู้ว่าตัวเองมีข้อผิดพลาดก็แก้ไขตัวเอง ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง บิลิบิลิ เรื่องต่อมา เก็บเงินต่างโลก แปดหมื่น เหรียญไว้ใช้ยามเกษียณยังไงคะ แนวเรื่อง ต่างโลก ชิวๆ เรื่องย่อ เรื่องเริ่มมาด้วยมิซึฮะ เด็กสาวแสนธรรมดาที่ก่อนหน้านี้ครอบครัวเขาทั้งหมดเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ จนกระทั่งเธอถูกทำร้ายผลักตกหน้าผาไปต่างโลก และด้วยเหตุการณ์บางอย่างทำให้เธอรู้ว่าตัวเองสามารถไปกับต่างโลกได้ เธอก็ลังเลว่าจะอยู่โลกไหนดีนะ แต่จะเลือกทำไมก็เอาไปเลยครับ อยู่ไปเลยสองโลก เอาไปเลยแบบ double จริงๆแล้วก็คือมิซึฮะเนี่ยกลัวว่าพลังข้ามโลกของเขาจะหมดไป เขาก็เลยเตรียมไว้สองที่ต่างหาก ไม่ใช่แบบ double และมิซึฮะก็จริงจังในการตั้งถิ่นฐาน เอาเงินเก็บทั้งหมดไปลงทุน ไว้ใช้ในยามเกษียณอีกด้วย แต่มิซึฮะเป็นสาวม.ปลายนะ ความรู้สึกหลังดูก็เป็นเรื่องที่แปลกใหม่ที่มีการไปกลับต่างโลกนะครับ ถึงจะไม่ใช่แปลกใหม่แบบว่าโอ้ไม่เคยมีเรื่องไหนทำแต่ก็เป็นแบบน้อยนานๆครั้งที่จะมีพล็อตแนวนี้บ้าง แต่เรื่องนี้จะเป็นการไปกลับต่างโลกแบบท่องเที่ยว ไม่ต้องไปสู้รบตบมือกับใคร เน้นทำธุรกิจค้าขายของ ชิวๆ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง บิลิบิลิ เรื่องต่อมา เหล่าผู้กล้าระแวงสังคมรวมตัวกู้โลก แนวเรื่อง แฟนตาซี โดนไล่ออกจากปาร์ตี้ เรื่องย่อ เรื่องราวของเหล่าผู้กล้าที่โดนไล่ออกจากปาร์ตี้ตัวเอง ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่ถึงสี่คน พวกเขาทั้งโดนหักหลัง บ้างก็โดนเฉดหัวทิ้ง บ้างก็เอือมละอา แต่นั่นก็ทำให้พวกเขาทั้งสี่มาเจอกัน ได้แก่ นิก นักรบเกราะเบา เทียน่า นักเวทสุดแกร่ง เซม พระสายฮิว เคอริน นักรบมังกรอาวุธหนัก แน่นอนครับว่าทั้งสี่คนเนี่ยยังไม่เชื่อใจใคร แต่ยังไงพวกเขาก็ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ทำให้พวกเขาจึงต้องรวมตี้กัน ออกผจญภัย ความรู้สึกหลังดู ก็เป็นเรื่องที่แปลกใหม่ดีนะครับ เพราะว่าเอาพล็อตโดนไล่ออกจากปาร์ตี้ผู้กล้าเนี่ย เอาไปเลยแบบสี่คน เนื้อเรื่องช่วงแรกๆก็จะเป็นช่วงคลายปมความสัมพันธ์กันอยู่ ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าหลังจากคลายปมแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องผจญภัยหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรหรือเปล่า ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทางมิวไทยแลนด์ อ้ายฉีอี้ และบิลิบิลิ เรื่องต่อมา เกิดใหม่ไปเป็นชาวสวนต่างโลก แนวเรื่องเกิดใหม่ต่างโลก ชิวๆทำสวน เรื่องย่อ พระเอกได้ตายห่า เขาได้คุยกับพระเจ้าและพระเจ้าก็ให้เขาเลือกเกิดว่า พี่บ่าวอยากเป็นอะไรนี่ พระเอกก็บอกว่าเขาอยากเป็นชาวสวนใช้ชีวิตชิวๆครับ จัดไป เกิดใหม่พร้อมอุปกรณ์ทำสวนสารพัดนึก เขาก็เริ่มเหมือนเกมเอาชีวิตรอดเลยนะครับ ถางป่า หาอาหาร หาน้ำ สร้าง แปลงปลูกผัก ทำสวน แล้วก็เริ่มสร้างของต่างๆมากขึ้น ความรู้สึกหลังดู โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ชอบเรื่องแนวชิวๆอยู่แล้ว ยิ่งเกมเอาชีวิตรอดเนี่ยคุณก็รู้นะครับ Let's stop together แต่เรื่องนี้มันก็เล่าเรื่องแบบธรรมดาธรรมดา แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับดูได้ จนมาตอนที่สองเนี่ย มาอีกแล้ว ตัวละครเอกผู้หญิง ในชุดวาบวิว ว้าว service เอามาอีกแล้วเหรอ แถมยังเล่าเรื่องว่าอนาคตเนี่ยพระเอกมีฮาเร็มเนี่ยครับแบบ อู้ อีกแล้วเหรอ เรื่องธรรมดาทำไมอ่ะทำไม ในเรื่องธรรมดาไม่ได้เหรอทำไมต้องมีฮาเร็มตามสูตรล่ะ ใครจะมาบอกว่า เอ้ยพี่นะอคติกับฮาเร็มก็ได้นะครับ ก็ใช่ไง แต่เรื่องมันปูว่าเป็นเกษตรกรไง ผมถึงเข้ามาดูเนี่ย ถ้าจั่วว่าเป็นฮาเร็มเนี่ยผมก็ไม่ดูหรอก ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Bilibili เรื่องต่อมา ชีวิต slow life หลังตกงานของนักรบทมิฬวัย สามสิบ แนวเรื่อง โดนไล่ออกจากปาร์ตี้ พระเอกเทพ เรื่องย่อ ดาริเอล สังกัดอยู่กองทัพจอมมารและโดนไล่ออกเพราะว่ากากเกินไป ดาริเอลจึงต้องออกจากโลกมารมาอยู่ที่โลกมนุษย์ และบังเอิญบังเอิญได้ช่วยผู้หญิงสาวน่ารัก มาริกะ ดาริเอลก็เลยจับพลัดจับผลูไปอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านมนุษย์เล็กๆ พร้อมทำงานช่วยเหลือชาวบ้านและเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ ความรู้สึกหลังดู ถึงแม้ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะพยายามเล่าเนื้อหาที่แบบเหมือนแปลกใหม่นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระเอกเป็นมนุษย์นะครับ หรือว่าพระเอกเทพนายเอกจริงๆก็เก่งนะครับ แต่การเล่าเรื่องมันไม่สนุกอะ และความไม่สมเหตุสมผลต่างๆก็ก็มีเยอะอะเช่น ถ้านางเอกเทพจริงทำไมขอให้พระเอกช่วยตอนแรกล่ะ หรือว่าแบบโอ้พระเอกมาในชุดเกราะทมิฬเลย แต่ว่าสู้ไม่เป็นแบบ what the fuck บวกกับพล็อตผู้หญิง service โชโนตมอีกแบบโอ้ อีกแล้วเหรอ มาตากา มาตากา ส่วนที่ดีก็คือเรื่องนี้เอานักพากย์ดังๆหลายคนมาพากย์นะครับ ทั้งคุณซุงิตะที่พากย์คุณกิน และคุณคาคิฮาระคนที่พากย์นัตสึหรือสคารามุตในเกม Genshin Impact ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Bilibili ต่อไปเป็น anime ภาคต่อนะครับ เริ่มมาที่ Bungo Stray Dogs คณะพิธีกรจรจัดซีซั่นที่ สาม เรื่องราวที่ห่างจากซีซั่นสามถึง สี่ ปี โดยครั้งนี้เป็นเรื่องราวย้อนอดีตของฝั่งนักสืบกันบ้าง กับประวัติของประธานฟุคุซาวะที่คุมลูกน้องโคตรเทพได้ ตัวเขาก็เทพไม่แพ้กัน กับรัมโปะนักสืบเบียวที่ว่าตัวเองมีพลังพิเศษ โดยถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องราวในอดีต แต่ก็เล่าเรื่องได้โคตรสนุกเลย ส่วนถ้าถามว่าเรื่อง Bungo Stray Dogs เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร เรื่องนี้ยากเลย แบบเอ่อมาเฟีย นักสืบ แล้วก็ผู้มีพลังพิเศษ มาทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ความยุติธรรมอะไรก็ไม่รู้ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง เอ เอส Play แต่ต้องสมัครสมาชิกนะ ไอ ชี อี Prime Video และ Bilibili เรื่องต่อมา โตเกียวรีเวนเจอร์ซีซั่นที่สอง เรื่องราวของทาคามิจิหลังจากที่จบซีซั่นแรกอย่างค้างคาด้วยการปืนจ่อหัว โดยซีซั่นสองเรื่องราวก็จะต่อจากเหตุการณ์ตรงนั้นเลย เรามาตามดูกันนะครับว่าพ่อหนุ่มขี้แยอย่างทาเคมิจิเขาจะเปลี่ยนแปลงอนาคตที่เป็นอนาคตสดใสได้หรือไม่
โปรดติดตามซีซั่นที่สอง
นะครับ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Disney Hotstar เรื่องต่อมาเกิดใหม่ไปเป็นโชตะเลี้ยงสลามซีซั่นที่สอง หลังจากที่เปิดร้านซักผ้าแล้วเรียมะคุงก็จะทำธุรกิจอะไรต่อนะ ใช่แล้ว ปรับปรุงร้านและขยายกิจการ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทางบิลิบิลิ เรื่องต่อมาแวมไพร์พันตายไวซีซั่นที่สอง เรื่องราวสุดตลกปกฮาของมือปราบแวมไพร์โลนาวกับแวมไพร์สุดกากดาลุก ก็เป็นการ์ตูนตลกภาคต่อนะครับสำหรับผมเนี่ยตลกเรื่องนี้ก็เป็นตลกแบบเด็กดียิ้มบ้าง แต่ก็ไม่ถึงขนาดฮากาก ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง เอ เอส พี ไอ ฉี อี เรื่องต่อมาใครว่าข้าไม่เหมาะกับจอมมารซีซั่นที่สอง เรื่องราวของจอมมารอานอสโคตรพ่อโคตรแม่เก่งขี้โกงชิบหายไม่ตายเมื่อถูกฆ่ากับดาบทำลายตรรกะที่บึ้มทุกอย่างโดยไร้เหตุและผล แต่ก็มีเรื่องที่น่ากังวลก็คือ
บุตรแห่งเทพกฎเกณฑ์ใหม่ที่เกิดมาเพื่อฆ่าอานอส
ถ้าไม่อานอสต้องตามหาตัวและไปโชว์เทพใส่ไม่ก็ดึงเข้าฮาเลม แล้วก็เผื่อคนที่ไม่รู้นะครับว่าเขาเปลี่ยนนักพากย์ตัวเอกเพราะว่านักพากย์คนเก่าเนี่ยไปมีเรื่องอื้อฉาวคบซ้อนมีชู้มีกิ๊กก็เลยโดนแบนไป ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง เอ เอส Play แต่ต้องสมัครสมาชิก Netflix ไอฉีอี้และบิลิบิลิ